เป็นลูกชายของหลวงพ่อเนี่ยจะมาอยู่ที่นี้ ต่อของหลวงพ่ออยู่ที่อำเภอโพนพิสัยเพราะว่าหลวงพ่อเป็นเจ้าคณะอำเภอมาตั้งแต่พศสองร้อยสี่สิบสองมาบรรจุปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเป็นเวลาสิบแปดปีนะเป็นสิบแปดเป็นเจ้ารองเจ้าคณะอำเภออีกสี่ปีเป็นยี่สิบสองปีเป็นเจ้าคณะตำบลอีกสามสิบเจ็ดปีรวมแล้วตั้งแต่พรรษาสองพันห้าร้อยสาม จนถึงปัจจุบันนี้เป็นเจ้าอาวาสมาตามตามลำดับนะมาปกครองคณะสงฆ์ที่อำเภอโพนพิสัยนานที่สุดเลยแล้วก็มีวัดต่างๆพัฒนาวัดวาอารามให้เจริญรุ่งเรืองสร้างโบสถ์สร้างวิหารศาลาการประเรียนหลายๆอย่างนอกจากอำเภอโพนพิสัยแล้วก็ขึ้นอยู่ตัวอย่างเช่นรัตนวาปีบ้างเฝ้าไร่บ้างเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาเป็นอำเภอไปแล้วแต่ก่อนขึ้นกับอำเภอโพนพิสัยอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของหลวงพ่อได้บูรณะปฏิสังขรณ์หรือก่อสร้าง รวมแล้วโบสถ์สำเร็จมาด้วย ฝีมือของหลวงพ่อกับคณะญาติโยมทั่วไปจากหมู่บ้านต่างๆตำบลต่างๆนั้นเป็นจำนวนเจ็ดสิบหลังเจ็ดสิบหลังนะสำเร็จมาด้วยดีนอกจากนั้นก็มีหลายสิ่งหลายอย่างหลายปัจจัยเดี๋ยวนี้ตกค้างอยู่แต่โบสถ์ของหลวงพ่อโบสถ์สามชั้นอยู่ในภาคอีสานเนี่ยภายในสิบเก้าจังหวัดจะไม่มีโบสถ์สามชั้นมีความกว้าง ยี่สิบสามเมตร ยาวสามสิบหกเมตรกำลังก่อสร้างอยู่ในขณะนั้นเป็นเวลาหกเจ็ดปีแล้วเพราะฉะนั้นก็ถ้าหากว่าโยมทางอเมริกาคุณโยมราตรี ไพศาลจะมีศรัทธาไปต่อเติมร่วมกับหลวงพ่อเป็นหลังสุดท้ายเป็นหลังที่เจ็ดสิบสองเป็นวาระสุดท้ายชีวิตของหลวงพ่อในการก่อสร้างโบสถ์โบสถ์นี้ขอฝากไว้กับโยมที่อยู่อเมริกาเพราะว่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หลวงพ่อกับ พระราช พระสุวรรณธีราจารย์ ให้ก็มรณภาพไปแล้วเป็นพระธรรมมงคลรังสีเจ้าคณะจังหวัดหนองคายอยู่วัดโพชัยพระอารามหลวงปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นั้นหลวงพ่อก็เดินทางไปดูกิจการที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นเวลาสองเดือนแล้วก็กลับในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สามสิบหก ก็มาหล่อหลวงพ่อพระจุดังมากที่สุดในปีนั้นท้ายที่สุดนี้ ด้วยอำนาจบุญกุศลของคณะญาติโยมในทำในครั้งนี้ขอทุกท่านทุกคนที่เป็นศรัทธาเจ้าภาพในครั้งนี้จงได้ประสบแต่ความสุขเจริญด้วยอายุวันนะสุขภาระปฏิภาณธนสารสมบัติท่านปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดสิ่งนั้นเป็นไปในชอบธรรมแล้วขอความปรารถนาของท่านแต่ละคนที่มาทำบุญที่วัดบ้านหนึ่งในครั้งนี้จงได้ประสบแต่ความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนเถิดต่อไปเชิญรับพรกรวดน้ำอุทิศกุศลผลบุญ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตั ปฏิตังตุมหากังขิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรโสยถา มณิโชติระโส ยถา
สัพพิติโย
วิวาจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมา
เต ภวะ
วันตรายโย สุขี ที
กายุโก
ภวะอภิวา
ทนาสีลิสนิ
จังวุธา
ปจายโนจัตตารโอธรรมา
วาทานิอายุวันโนสุขัง
ปา ลา
อิมินาปุญ
ญกัมเมนะอุปัชฌายาคุณุตาราอาจาริยุปการะจามาตาปิตาจยาตกาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชา
คุณาวันตนยาปิจาพม
วราจาอิทาจาโรโลปการะจาเทวตายาโมมิตามานุสาจามาสตาเวนิลาปิจาสัพเพสัตตาทุกิโหตุปุญญานิสัมปตานิเมสุขังสติวิทัง
จตุยิมังกเปตโว
มาตาอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจากิวาหังสุลาเภเกวัตโอปาทานังเสตานังเยสัตตาเนหินาธรรมายาวานิพานาโตมามังนัสตุสัพพทา
เยวยถาจโต
ภเวภเวโหสุขิตาสติปัญญาสเตโพริยาหินามาลาลพันตุโลกาสังกตุจาติเยสุเมพุทธานิปาวโนนะโมธัมโมนะโท
อรุณโมนะโทปเจกพุทโธ
ตัสสะโกนาโถวโรมามันเตสุธรรมานุภาเวนะมาโลกาสังฆปโนมา
ลาพันตุมา อาคโตเว
ปัสสนานังอาคันธรรมังวิชานตังอาเคพุทเทปัสสนานังคาทิเนอนุตเรอาเคธัมเมปัสสนานังวิลาโคปัสสเมสุเขอาเคสังเคปัสสนานังปุญญาเขเตอนุตเรอาปัสสมิตานัง อาคังปุญญังภวาสติอาคังอายุจวันโนจยโสทีติสุขังพลังอากาสถาตาเมตา
มิอากตัง
มัสมาหิโตเทวภูโตมนุสโสวาอากาปโตปโมสติติ
ภวตุสัพ
ปมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุ เต
ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ
ภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต
โยโพธิยา
มูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก
สีเส
ปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังสัพพะโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจตุเยทังพระ
มจาริ
สุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาปทากินานิกาตวาระมันตเต
ปทากิเนสุนา
ปตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจตุเยทังปะกินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินังปทากินานิกาตวาระมันเตปทากิเน
ปฏิสังขายโยนิโสปิณาปตังปฏิเสวานิ
เนวะตวาย
กายานัมสากายานาวิภูสนัญญาย
าวะเทวะอิมัสสกายสิริยาปายะ
วินิโย
ภะระยะปะจริยานุภาหยา